กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนนะคะท่านผู้ชมคะเราจะมาติดตามสภาพการจราจรทั่วกรุงเทพมหานครค่ะจากกองบังคับการตำรวจจราจรนะคะเมื่อเช้านี้ค่ะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ได้เดินทางนะคะไปที่กองบังคับการตำรวจจราจรนะคะเพื่อที่จะไปดูจุดรวมภาพกล้อง ซี ซี ที วี ในถนนเส้นต่างๆทั่วกรุงเทพมหานครตลอดจนเยี่ยมเจ้าหน้าที่แล้วก็บอกถึงสถานการณ์นะคะของการสัญจรในกรุงเทพมหานครนะคะตลอดจนการวางแผนรองรับนะคะโดยในส่วนของจำนวนยานพาหนะต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะคะรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าใต้ดินนะคะหรือว่าเรือโดยสารนะคะเมื่อวานนี้นะท่านผู้ชมคะด้านเรือโดยสารนี่มีคนสัญจรเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนของถนนหนทางบางช่วงบางส่วนก็มีจำนวนผู้ที่ใช้ลดลงด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามนะคะจากคุณตีรัตน์มีบุญค่ะเป็นภาพเหตุการณ์เมื่อเช้านี้ค่ะ
ค่ะคุณอนุมาคะขณะนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับท่านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมค่ะซึ่งท่านได้มาตรวจเยี่ยมที่กองบังคับการตำรวจจราจรเพื่อดูสภาพการจราจรโดยรวมในช่วงเช้าวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปสอบถามกับท่านนะคะในเรื่องของการวางแผนระบบการขนส่งมวลชนในช่วงนี้กันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านเอ่ออยากจะให้ท่านช่วยสรุปภาพรวมปัญหาการจราจรหรือว่าระบบ
สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ
ขนส่งมวลชนเมื่อวานเนี่ยค่ะที่มีการชุมนุมกันแล้วก็ได้รับผลกระทบอย่างไรเรามีการปรับแผนการคมนาคมโดยรอบของกรุงเทพมหานครอย่างไรอะค่ะ
ครับ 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 ก็เมื่อวานวันที่สิบสามเนี่ยก็มีการปิดเจ็ดจุดแล้วเพิ่มมาจุดหนึ่งเป็นแปดจุด คือที่สะพานพระรามแปด
ค่ะ อืม
แต่เมื่อวานเนี่ยต้องเรียนว่าสถานการณ์ก็ดีกว่าที่คาดฮะ
ค่ะ
คิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากประชาชนเนี่ยเดินทางน้อยลง
อืม
อาจจะหยุดงานแล้วก็โรงเรียนก็หยุดหลายแห่งด้วย
ค่ะ
ถ้าเราดูยอดปริมาณผู้โดยสารรถเมล์เนี่ยลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จาก สามจุดหนึ่ง ล้านเที่ยวเหลือประมาณ สอง ล้านกว่าเที่ยว รถโทเวย์ลดลง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รถทางด่วนก็ลดลงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หกแสน เหลือ สามแสน คัน นั่นเห็นเมื่อวานเนี่ยที่สถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายมากเป็นเพราะว่าคนโดยเดินทางน้อยลง ที่เพิ่มขึ้นก็มีทางเรือเพิ่มขึ้นฮะ ทางเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เอ่อ สามหมื่น กว่าเที่ยวเป็น ห้าหมื่น เที่ยว ในคลองแสนแสบเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วคนก็เริ่มเปลี่ยนมาใช้ระบบอื่นด้วยนะฮะรถไฟฟ้า
ค่ะ
Airport Link เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บีที
ค่ะ
เอส เอ็ม อาร์ ที ยังไม่มีตัวเลขเข้ามา แต่คิดว่าคงใกล้เคียงของเดิม งั้นเมื่อวานนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แล้วก็สิ่งที่เราเตรียมไว้เช่นที่จอดรถ
ค่ะ
หมื่นแปดพัน คัน คนก็มาใช้ไม่เยอะ พันกว่าคัน
ค่ะนั้นเท่าที่ดูก็นั่นหมายความว่าประชาชนมีการปรับตัวแล้วก็มีการวางแผนเตรียมความพร้อมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ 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 ครับ
แต่ณเช้าวันนี้ค่ะท่านได้มีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างเพราะว่าคาดว่าวันนี้อาจจะมีประชาชนออกมาใช้เส้นทางสัญจรกันเยอะเพราะว่าเท่าที่ดิฉันได้ดูจากสภาพการจราจรเมื่อช่วงหกนาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มเยอะนะคะค่ะท่านได้มีการปรับแผนไหมคะ
ครับ ครับเยอะขึ้นฮะ ใช่ฮะ คือจริงแล้วของเราก็ปรับแผนคือมีศูนย์ เป็นศูนย์บัญชาการที่ต้องปรับรายชั่วโมงอยู่แล้วฮะแต่หลักของเราคือก็เน้นระบบขนส่งสาธารณะให้มากที่สุดเพราะว่าการจราจรเป็นหน้าที่ของทางตำรวจอยู่แล้วเราก็มีรถเมล์ที่พร้อมจะให้บริการรถเมล์ก็ต้องมีการปรับเส้นทาง
ค่ะ ค่ะ
แปดสิบเจ็ด เส้นทางฮะตอนนี้ที่ต้องปรับเพราะว่าโดนจุดที่ปิด
ค่ะ
ก็เบี่ยงไปแล้วก็พยายามพาประชาชนไปให้ถึงที่รถ ขนส่งสาธารณะทั้งหลายก็เตรียมพร้อมฮะรถไฟใต้ดินก็มีการออกมาขายตั๋วเป็นเป็นคูปองเพื่อให้การเข้าสู่ระบบเร็วขึ้น
ค่ะ
นะแล้วก็มีเรือนี่ก็เพิ่มเที่ยวนะครับรถ Airport Link ก็ปรับให้ความถี่เร็วขึ้นช่วงช่วงที่เป็นช่วงเร่งด่วน
ค่ะ
รถไฟที่ที่ใช้ชานเมืองฮะจากสามเส้นทางจากลาดกระบังเข้ามาหัวลำโพงจากรังสิตเข้ามาหัวลำโพงแล้วก็จากศาลายาเข้าหัวลำโพงเนี่ยเรามีทุกสิบห้าทีเลยฮะจริงๆแล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งรถไฟที่ดีนะฮะรถไฟที่อยู่บนพื้นเนี่ยเพราะฟรีด้วยไม่เสียตังค์นะเราไปขึ้นที่สถานีตามรายทางลาดกระบังหัวตะเข้นะแล้วก็หัวหมากเนี่ยแล้วเข้ามาถึงถ้าลงอโศกก็ลงรถไฟใต้ดินได้หรือมาลงหัวลำโพง
เป็นสายเสริม
ฮะปกติเราจะวิ่งห่างฮะวิ่งครึ่งชั่วโมงแต่ตอนนี้วิ่งทุกสิบห้านาทีก็จะช่วยบรรเทาได้แล้วก็จะมีที่จอดรถตามเส้นทางเนี่ยครับก็ที่จอดรถแล้วก็เอารถเมล์วิ่งเข้ามาเชื่อมก็ต้องลองหาข้อมูลใน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็จะมีข้อมูลนะครับรถไฟที่เราจัดไว้เมื่อวานยังคนใช้น้อยอาจจะยังไม่ทราบกันแต่ผมก็ลองนั่งมาแล้วเมื่อเมื่อวันศุกร์นะครับดีฮะผมนั่งจากหัวหมากมาลงที่อโศกแล้วก็ต่อรถไฟใต้ดินมาที่จตุจักรเลย
ค่ะ ก็สะดวก
ก็สะดวกฮะสะดวกไม่มีเร็วกว่ารถเก๋งฮะเราเห็นแล้ววิ่งแซงรถรถเก๋งที่อยู่บนถนนเพชรบุรี มันก็อาจจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยครับที่เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันก็คือ หาข้อมูลล่วงหน้าเตรียมแผนล่วงหน้าแล้วก็ใจเย็นๆครับใจเย็นๆผมว่าที่เรากังวลมากที่สุดคือเรื่องการกระทบกระทั่งกันระหว่างผู้ใช้รถกับผู้ที่ชุมนุมเพราะว่าจุดประสงค์ต่างกันคนหนึ่งไม่อยากให้ไปคนหนึ่งอยากไป ก็ต้องพยายามจัดจุดกลับรถเนี่ยให้ห่างจากที่ชุมนุมนิดหน่อยเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีมีทางกลับรถไม่เกิดคอขวดทางด่วนปัจจุบันเมื่อเมื่อวานนี้ตอนเย็นก็ได้ทุกเส้นทางฮะก็ยังไม่มีจุดปิดแต่ถ้าเกิดมีติดขัดปุ๊บเนี่ยเราจะปิดทางลงเลยเพื่อไม่ให้เกิดการสะสมย้อนขึ้นมาบนทางด่วนก็มีการ ตามสถานการณ์ตลอดนะก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนช่วยดูสถานการณ์และตามข้อมูลด้วย
แต่ดูภาพรวมบนทางด่วนใช้ได้นะคะแล้วก็อยากจะให้ท่านฝากถึงผู้ใช้เส้นทางแล้วควรจะมีเทคนิคอย่างไรในการใช้เส้นทางไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งหรือว่าได้รับความสะดวกสบายที่สุดนะคะ
ได้ได้ครับ อ๋อครับ ครับก็คือหลักคือก็คือพยายามใช้ระบบขนส่งมวลชนให้มากที่สุดนะก็ทิ้งรถส่วนตัวไว้เพราะรถส่วนตัวเวลาติดแล้วทิ้งรถไม่ได้
ค่ะ
ขึ้นรถสาธารณะยังลงได้นะครับอันแรกอันที่สองคือพยายามหาข้อมูลล่วงหน้าเตรียมเตรียมแผนการเดินทางนะอันที่สามก็คือเผื่อเวลานะครับผมว่าเผื่อไว้สักเท่าตัวเลยแต่เดิมครึ่งชั่วโมงก็เป็นสักชั่วโมงหนึ่งโดยเฉพาะคนที่มีภารกิจสำคัญเช่นไปแอร์พอร์ต อันที่สี่คือถ้าใช้ระบบขนส่งสาธารณะแล้วมีปัญหาอย่างเมื่อวานก็มีรายงานว่ามีการโกงราคากันเช่นมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือแท็กซี่ก็ขอเลยครับหนึ่งห้าแปดสี่ฮะขอให้โทรมาแจ้งผมจะส่งทางตรวจการขนส่งมาจัดการ
ค่ะ
คือตอนนี้ประชาชนก็เดือดร้อนอยู่แล้วก็อย่ามาซ้ำเติมกันผู้ที่ให้บริการทั้งหลายครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ท่านผู้ชมครับภาพที่ได้รับชมนะครับก็เป็นภาพของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ไปตรวจเยี่ยมกองบังคับการตำรวจจราจรนะแต่ณขณะนี้นะคะล่วงมาประมาณเกือบ สิบห้านาฬิกาแล้วการจราจรเป็นอย่างไรบ้างโดยเฉพาะช่วงเย็นเนี่ยนะคะเดี๋ยวคุณตีรัตน์มีบุญของเราพร้อมที่จะรายงานแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณตีรัตน์มีบุญค่ะ
ค่ะคุณอนุมาคะสภาพการจราจรที่หน้ากล้อง ซี ซี ที วี ในขณะนี้นะคะเมื่อประมาณ สิบ นาทีที่ผ่านมาค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะได้เดินทางมุ่งหน้าไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะ ค่ะเรามาดูสภาพการจราจรในขณะนี้นะคะที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะสภาพการจราจรที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยรอบขณะนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของถนนพญาไทที่จะเข้ามายังอนุสาวรีย์ชัยการเคลื่อนตัวขณะนี้จะมีปัญหาเนื่องจากว่ายังมีกลุ่มผู้ชุมนุมมีการตั้งเวทีปราศัยอยู่ทางด้านของโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ ขณะนี้ก็ได้รับแจ้งล่าสุดนะคะว่าขบวนที่จะมุ่งหน้าไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะได้ผ่านแยกพระรามเก้าไปแล้วค่ะซึ่งขบวนนี้นะคะนำโดยนายถาวรเสเนียมค่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของใต้ด่วนดินแดงกันอีกสักนิดนึงนะคะรถที่มาจากทางใต้ด่วนดินแดงนะคะที่จะมุ่งหน้าไปยังอนุสาวรีย์ชัยเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าจากขบวนที่เดินไปจะมีผลกระทบจากทางด้านของใต้ด่วนดินแดงที่จะเข้าอนุสาวรีย์ชัยหรือไม่นะคะค่ะดูจากจอภาพขณะนี้นะคะจากใต้ด่วนดินแดงเข้าอนุสาวรีย์ชัยไม่มีปัญหาสะสมแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ขบวนเพิ่งผ่านเส้นทางนี้ไปนะคะแล้วก็ใช้เส้นทางการจราจรเต็มทุกช่องทางค่ะค่ะเราไปดูจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดนะคะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ สภาพการจราจรที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะถึงแม้ว่าจะมีการ เคลื่อนย้ายเวทีออกมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปหมดแล้วนะคะแต่สภาพการจราจรโดยรวมของอนุสาวรีย์อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็ยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนตัวได้โดยรอบค่ะแล้วก็ทางด้านของสะพานผ่านฟ้าค่ะคราวนี้กล้องกำลังจะแพนไปด้านของสะพานผ่านฟ้านะคะเราจะเห็นว่ามีการตั้งเวทีของกลุ่มกองทัพธรรมนะคะทำให้ขณะนี้นะคะในส่วนของรถที่จะมุ่งหน้าไปทางแยกสะพานผ่านฟ้าค่ะไม่สามารถที่จะผ่านจุดนี้ไปได้ค่ะแล้วก็ในส่วนของสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะท่านที่มาจากฝั่งธนนะคะจะมุ่งหน้ามายังฝั่งพระนครนะคะเราจะพบว่ารถที่จะมุ่งหน้ามาเนี่ยยังไม่ได้รับผลกระทบจากด้านที่จะมุ่งหน้าไปทางสะพานผ่านฟ้าแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแนะนำว่าถ้าหากท่านที่ใช้เส้นทางที่จะได้รับความสะดวกเมื่อลงมาจากสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าให้เลี้ยวขวาเข้าถนนอัสดางนะคะก็จะได้รับความสะดวกในเรื่องของการจราจรค่ะ ค่ะคุณอรมาคะและนี่ก็เป็นสภาพการจราจรโดยรวมจากหน้ากล้อง ซี ซี ที วี ในช่วงเวลานี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณตีรัตน์มีบุญมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมก็เกาะติดสถานการณ์ในเรื่องของการสัญจรนะคะกับไทย พี บี เอส กันได้ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะที่ดิฉันอยากจะประชาสัมพันธ์เน้นย้ำให้กับท่านผู้ชมได้ทราบก็จะเป็นเส้นทางที่ควรจะหลีกเลี่ยงทั้งหมดหกเส้นทางดังนี้ด้วยกันนะคะท่านผู้ชมเราไปดูพร้อมๆกันค่ะเส้นทางที่หนึ่งนะคะก็คือถนนแจ้งวัฒนะนะคะปิดการจราจรปากทางเข้าถนนแจ้งวัฒนะขาออกขาเข้านะคะแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงบริเวณถนนเลียบคลองประปาถนนสงประภาถนนงามวงวานด้วยนะคะนี่คือเส้นทางที่หนึ่งค่ะต่อไปนะคะไปที่เส้นทางที่สองค่ะเส้นทางที่สองนะคะก็คือถนนราชประสงค์นะคะปิดการจราจรตั้งแต่แยกราชประสงค์ไปถึงไปถึงแยกถนนเฉลิมเผ่าถนนพระรามหนึ่งบริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะถึงแยกประตูน้ำนะคะนี่คือเส้นทางที่ควรหลีกเลี่ยงเส้นทางที่สองต่อไปค่ะไปที่เส้นทางที่สามนะคะก็คือเส้นอโศกท่านผู้ชมคะเส้นอโศกนี่ปิดการจราจรแยกอโศกถึงถนนสุขุมวิทยี่สิบสี่ขาเข้าไม่สามารถเข้าไปแยกอโศกได้นะคะ ลำดับต่อไปเส้นทางที่สี่ค่ะเส้นทางที่สี่คือสวนลุมสีลมมีการปิดแยกนะคะให้รถจากคลองเตยเลี้ยวซ้ายเข้าสาทรนะคะหรือว่าเลี้ยวขวาไปทางถนนวิทยุถนนเพลินจิตสะพานไทยเบลเยียมนะคะขึ้นลงไม่ได้นะคะนี่คือเส้นทางที่ควรจะหลีกเลี่ยงค่ะต่อไปนะคะเส้นทางที่ห้าที่เราควรจะหลีกเลี่ยงก็คือบริเวณแยกอังรีดูนังสามารถเลี้ยวซ้ายขวาไปถนนอังรีดูนังหรือว่าถนนสุรวงศ์ได้นะคะส่วนถนนพระรามสี่ขาออกนะคะจากแยกอังรีดูนังรถไม่สามารถตรงไปแยกศาลาแดงได้นะคะนี่คือเส้นทางที่ห้าที่เราควรหลีกเลี่ยงเส้นทางที่หกนะคะก็คือห้าแยกลาดพร้าวค่ะปิดทั้งแยกนะคะสามารถใช้เส้นทางวิภาวดีโอพาสนะคะเข้าออกได้ตามปกตินะคะปิดสะพานพระรามแปดทั้งขาเข้าขาออกค่ะนี่คือเส้นทางที่ควรหลีกเลี่ยงเส้นทางที่หกค่ะคราวนี้มาในส่วนของการจัดการขนส่งมวลชนในพื้นที่ชุมชนกันบ้างนะคะท่านผู้ชมคะทางกระทรวงคมนาคมเขาก็มีการแผนมีการเตรียมแผนรองรับผู้โดยสารนะคะที่เดินทางเชื่อมต่อจุดปิดการจราจรโดยให้มีจุดจอดรถทั้งหมดนะคะห้าโซนด้วยกันในกรุงเทพมหานครสามสิบหกจุดนะคะสามารถจอดได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คันค่ะ โซนที่หนึ่งนะคะก็คือเป็นพื้นที่ของรฟมจอดได้ทั้งหมด หนึ่งพัน คัน หนึ่งพัน คันนะคะจุดที่สองนะคะก็คือฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจอดได้ทั้งหมดห้าร้อยคันนะคะจุดที่สามนะคะก็คือสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานจอดได้ สองพัน คันค่ะจุดที่สี่นะคะก็คือห้างเซ็นทรัลพระรามสองนะคะจอดได้ สามพันสองร้อย คันค่ะส่วนจุดที่ห้านะคะโซนที่ห้าก็คือฝั่งตะวันตกจอดได้เก้าร้อยแปดสิบคันค่ะทั้งห้าโซนนี้นะคะรวมทั้งหมดนะคะก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ พันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คัน ใครที่ใกล้ตรงไหนสะดวกตรงไหนก็สามารถนำรถส่วนตัวของท่านไปจอดที่นั่นได้ แล้วก็อีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่ฝากประชาสัมพันธ์เข้ามาคือต้องเรียนท่านผู้ชมว่าช่วงนี้ทางรายการของเราพร้อมนะคะที่จะเป็นสื่อกลางให้กับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและวิสาหกิจที่ต้องให้บริการพี่น้องประชาชนนะคะถ้าหากว่าท่านย้ายจุดบริการนะย้ายจุดทำงานไปที่ไหนนะคะอยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ค่ะที่รายการสถานีประชาชนนะคะเบอร์โทรศูนย์สองนะคะเจ็ดเก้าศูนย์สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะหรือว่าศูนย์สองเจ็ดเก้าศูนย์สองหกสามศูนย์ถึงสามหรือว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลขสี่สองหกแปดแปดสองสองก็ได้หรือส่งเข้ามาทาง Facebook ทางเมลก็ได้นะคะทางรายการก็จะนำมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบค่ะอย่างกรณีของทางไปรษณีย์ไทยก็ฝากประชาสัมพันธ์เข้ามานะคะว่าตอนนี้เขาขอปิดทำการนะคะที่ทำการของเขาทั้งหมดสิบเอ็ดแห่งด้วยกันนะคะก็มีในส่วนของที่ทำการไปรษณีย์ที่ทำการไปรษณีย์ปนดนะคะก็คือที่ทำการไปรษณีย์รับฝากสำนักงานไปรษณีย์ไทยนะคะแล้วก็ที่ทำการไปรษณีย์ที่สหประชาชาติที่ทำการไปรษณีย์ที่กระทรวงมหาดไทยที่ทำการไปรษณีย์หลักสี่ที่ทำการไปรษณีย์ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติที่ทำการไปรษณีย์ทำเนียบรัฐบาลที่ทำการไปรษณีย์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ทำการไปรษณีย์ของทางกระทรวงการคลังที่ทำการไปรษณีย์กรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะที่ทำงานที่ทำการไปรษณีย์สำนักงานใหญ่ปตท ที่ทำการไปรษณีย์กระทรวงพาณิชย์ที่ทำการไปรษณีย์รองเมืองที่ทำการไปรษณีย์สามเสน ที่ทำการไปรษณีย์จุฬาลงกรณ์แล้วก็เคาน์เตอร์บริการที่เซ็นทรัลเวิลด์เคาน์เตอร์บริการที่ศูนย์หนังสือจุฬานะคะรวมทั้งหมดสิบห้าจุดด้วยกันนะคะของทางไปรษณีย์ไทยที่ งดให้บริการนะคะจากสิบสามนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะก็กลายเป็นสิบหกจุดด้วยกันนะตอนนี้แต่อย่างไรก็ตามใครที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็คือหนึ่งห้าสี่ห้านะคะสายด่วนของไปรษณีย์ไทยได้คราวนี้มาถึงเรื่องของศูนย์บริการโลหิตนะคะเขาก็มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือนะคะชัตดาวน์กรุงเทพด้วยทางแพทย์หญิงสร้อยสะอางพิกุลสดนะคะท่านผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะคะท่านก็ฝากประชาสัมพันธ์มาว่าขณะนี้มีหลายหน่วยงานที่มีการนัดหมายจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตนะคะอย่างวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาได้มีการเลื่อนการรับบริจาคโลหิตนะคะซึ่งคาดว่าประชาชนประชาชนส่วนใหญ่อาจจะไม่สะดวกในการเดินทางมาบริจาคโลหิตที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติได้ฉะนั้นนะคะจึงทำให้เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ก็คือวันละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ยูนิตนะคะไม่ได้เป็นไปตามเป้าแล้วก็ไม่มีโลหิตสำรองเพียงพอสำหรับผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศด้วยทั้งนี้นะคะศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติก็เลยมีการปรับแผนการรับบริจาคโลหิตเพิ่มเติม สี่ มุมเมืองในกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนะคะตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะท่านผู้ชมใครอยากจะไปช่วยกันนะคะบริจาคโลหิตเชิญได้เลยค่ะจุดที่หนึ่งนะคะห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางแคนะคะจุดที่สองห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลบางนานะคะจุดที่สามธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนสำนักงานใหญ่ตรงสี่แยกรัชโยธินจุดที่สี่นะคะบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนถนนรัตนาธิเบศรจังหวัดนนทบุรีนะคะก็ขอเชิญชวนประชาชนนะคะใครที่อยู่ใกล้จุดไหนก็ไปร่วมบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ได้หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ค่ะที่ ศูนย์สอง สอง ห้าหกสี่ สามศูนย์ศูนย์ นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะท่านผู้ชมค่ะรายการสถานีประชาชนของเราหมดเวลาแล้วค่ะทีมงานทุกๆคนนะคะแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับสู่ช่วงรายการพิเศษทางออกประเทศไทยวิกฤตปิดกรุงเทพมหานครนะคะวันนี้กับคุณสวรักษ์และดิฉันจีรชาตานะคะในช่วงครึ่งชั่วโมงนี้เราจะมาเกาะติดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในการชุมนุมของกลุ่มกปปสถ้าเกิดว่าดูจากภาพรวมในการทำมาตรการปิดกรุงเทพมหานครจนถึงตอนนี้มีการปิดถนนรวมทั้งหมดแปดแห่งนะคะนั่นก็คือที่แยกกระโศก
ค่ะ ค่ะ